รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบหูหิ้วนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony โมเดล CFS-E16 นะครับ ใช้งานเต็มระบบ Auto Reverse นะครับ กลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงดีมากนะครับ พกพาได้นะครับ ใช้ถ่านได้ ใช้ไฟได้ มีสายไฟตรงรุ่นแถมให้หัวกลมนะครับ สินค้าพร้อมใช้เลยซื้อไปเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ล้างถ่านสะอาดเลข serial ใหม่เอี่ยมนะครับ ทดสอบให้เรียบร้อยใช้ถ่านเบอร์ สี่ หก ก้อนใช้งานได้ปกตินะครับ Auto Reverse Auto Stop ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ตัวเครื่องมีน้ำหนักพอสมควรแล้วก็เสียงดีมากนะครับ ตัวนี้นะฮะ จะมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองงดดราม่านะฮะมีรอยคราบสติกเกอร์ตรงนี้นิดเดียวนะครับ เริ่มต้นเสียบปลั๊กด้านหลังนะครับ test ระบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม เลื่อนมาขวาสุดนะครับ สถานะไฟติดครบ ปุ่มนี้ปุ่ม Detect นะฮะตรงนี้เป็นไมค์นะครับ ไมค์ในตัวนะฮะ อันนี้ เอ เอ็ม รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ ระบบวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม เลื่อนมาตรงกลางนะครับ เลยจาก เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ หนึ่งสองสาม Channel นี่ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราเลย
พูดไปงั้นเอง
แล้วเราจะ
ของใจฉันคน
เสียงดีมากนะครับ ลำโพงมีรอยบุบนิดเดียวนะฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้แทบมองไม่เห็นนะฮะ
นะคะ ก็รายการมองรอบทิศที่ข่าวของเราก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะคะกับทางครอบครัวสายบัวที่ต้องสูญเสีย
เดี๋ยวทดสอบอัดนะฮะ อัดจากวิทยุลงเทปนะครับ กด Record ปุ่มแดงนี้นะครับ
บุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ต้องสูญเสียบุคลากร
Auto Reverse Detect เดี๋ยว ท้ายคลิป test ให้ดูนะครับ โทนปรับได้ปกตินะครับ
น้ำดี จากไปอีกหนึ่งท่านจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้จะเป็น volume นะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ต้องมีการทวงคืนนะคะความยุติธรรมให้กับทางด้านของสารวัตรศิวกรกันต่อไปนะคะ
เลื่อนมาซ้ายสุดจะเป็นเทปนะครับขวาขวาขวาซ้ายขวาเต็มระบบนะครับ
ที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ต้องสูญเสียบุคลากรน้ำดีจากไปอีกหนึ่งท่านจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวดูระบบ Auto Reverse นะครับ ม้วนมันหมดนะครับ เมื่อม้วนหมดมันจะกลับอัตโนมัตินะครับ ม้วนหน้า A หมด มันจะกลับมาหน้า B แต่หมดอัตโนมัติสังเกตตัวนี้นะครับ เวลาจะกลับด้วยมือกลับตรงนี้นะครับมีปุ่มนี้ดันลงนะฮะ ดันลงอย่างนี้นะครับ มันจะกลับสังเกตตรงนี้นะฮะ อันนี้ Auto Reverse นะฮะ ต่อไป Auto Stop เลื่อนลงด้านล่างนะครับ เป็นเครื่องหมายไปกลับนี่ Auto Stop เนี่ยฮะ จะเด้งนะครับ เวลาม้วนหมดนะฮะ ถ้าจะให้กลับม้วนอัตโนมัติให้เลื่อนขึ้นด้านบน ถ้าจะให้ Auto Stop มันเด้งก็คือม้วนหมดแล้วเด้งก็กดลงด้านล่าง แต่ตัวนี้เล่นไปได้ A ไป B แล้วมันก็จะเด้งเองนะครับ เพราะว่ามันกลับม้วนรอบเดียวไม่ได้กลับม้วนเป็นวงกลม เป็นยูเทิร์นรอบเดียวนะครับ ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ ระบบสเตอริโอเสียงดีมากนะครับ ระบบแยกซ้ายขวาชัดเจนนะฮะเสียง หูฟังเสียงออกปกตินะครับ หูฟังอยู่ด้านข้างนี้นะครับ
少しカクテルをちょうだい。酔ったらまた踊りましょう。だってさよならはつらい。ダンスの後にしてね。今は懐かしいくらい。盗むまで踊りましょう。せめて恋人。
โอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ